น่ารักน่ารัก ชอบ
ถ้าน่ารักอ่ะไม่ใช่รุ่นสี่
ชอบ ด่าเก่ง
เผื่อใครเพิ่งเข้ามานะคะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะก็อยู่กับทุกคนประมาณสี่แปดล้านสี่แปดล้านคนสี่สิบแปดล้านคนนะคะทุกคนก็วันนี้เราจะมาแกะ CD เอ้ยวันนี้ที่จริงหนูแกะ CD ไปได้นิดหน่อยแล้วก็คือแกะไปสามแผ่นแล้วนะคะก็คือสิ่งที่ได้เนี่ยก็จะมีพี่นิวนะคะทุกคน นี่น่ารักไหม แล้วก็ นอนว่าว่า น่ารักทุกคนนอนว่าตัวแค่นี้เองอะทุกคน เป็นนอนตัวเองนะคะที่สุดของรุ่นเนาะอุ้ยถือซินดี้โกรธแหละ นี่แล้วก็ พี่เฟรมสุดหล่อนะคะทุกคน ดูดีอะไรมันจะขนาดนั้นครับผม มาจะมาแกะแผ่นที่เอ่ม สี่ต่อนะคะทุกคน เริ่มเลย อะไรนะคะหนูยังไม่เห็นโอเครอบนี้ไม่เห็น โอเคทุกคนหนูแกะมาแล้วนะนี่เราก็จะมาดูกัน จะให้มาว่าดูก่อน อ่ะ
ให้ทายให้ทาย
ออกเวลาใครออกก่อน ไม่อย่าเพิ่งบอกอันทุกคนอ่ะหนึ่งสองสาม
<laughs> ง่ายไหมทุกคน คนใกล้ตัว
โอเคมักแน่รุ่นสาม <laughs> แผ่นสุดท้ายแล้วของวันนี้นะคะทุกคน ก็คือ
ต่อไปใครนะ
อุ้ยอยากจะได้ใครอ่ะ
เฮ้ยรุ่นหนึ่งมั้ง
เอออยากได้รุ่น
รุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่ไปแล้ว
เออจริงทุกคนคือตอนนี้หนูได้ครบทุกรุ่นแล้วหนูอยากได้รุ่นหนึ่งค่ะ อุ้ยแผ่นสุดท้ายแล้วทุกคน คนสวดมนต์มาค่ะ
นะโมตัสสะ
เขาบอกต้องให้บอกว่าเปิดใช่เหรอทุกคน
อืม
อ่ะทุกคนอ่ะชิบ หนูดึงเลยก็ได้ไม่ไม่ต้องนี้
ได้แหละ
ดึงโอเคโอเคค่ะทุกคนหลับตา
มันอยู่ตรงไหนอ่ะตรงนี้อ่ะ
ใช่อยู่ตรงนั้น
โอเค
ไม่เป็นหนูเอียงนี่ด้วย
ที่หลับตาอยู่หรือยัง
ทำอย่างนี้ไปก่อนอ่ะใช่แล้วหนูก็โอเค เอาตาอยู่ เรื่องไหนใจยัง ทำไมอ่ะ ทำไมทำอย่างนั้นอ่ะ
หลับตาไว้กันนะ
อ่ะฮะ แล้วทำไมอ่ะทำไมอ่ะอย่าบอกนะได้ตัวเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครอย่าเพิ่ง
เห็นแล้วใช่ไหม
รุ่นไม่ยังไม่เห็นรุ่นเลย ลืมตาได้ยังลืมตานะ อะไรอ่ะเดี๋ยวนะเพราะว่ามือดีคืออะไรอ่ะคะทุกคนคืออะไรอ่ะคืออะไรหรอเพราะว่ามือดีหมายความว่าไงอ่ะหมายความว่าใคร
น่ารักน่ารัก ชอบ
ถ้าน่ารักอ่ะไม่ใช่รุ่นสี่
ชอบ ด่าเก่ง
ซินดี้ อืม อืมชุดวันใหม่ซะด้วย